ทักทายสวัสดีพี่น้องสาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วพี่น้องเป็นใดกันแน่เนาะสำบายกันดีดอกเนาะ
บ่จ้ะบ่
มาอีกแล้วมื้อนี้ ภาพบรรยากาศเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง
พูดบอกว่าเป็นไง
ก็ได้พูดได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มันพูดคันแล้วเจ้า
คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะสาวสว่างก็ได้
พระอาจารย์ว่ากรุงเทพฯเพิ่นว่า อันขี้ขลาดตอนนี้เพิ่นปรับแล้ว
เอ้ย
เพิ่นบ่ขายกินนะ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็
ตั้งกล้องไว้นี่
ยาหมองท่าก็เจ้าไปหาก็เสย
ฟังหมู่เขาคุยกันพี่น้อง
มันว่าแม่นแม่นโยมอยู่บ่ ขามันตายแล้วอันมันบ่กัด
ฟัง
ขี้ขลาดฟังบ่
ฟัง ฟังคุณยาย
บ่ว่าแต่ขามันเครียดแค้นเลย
คุณแม่ติ๋ม
เฮานะเพิ่นบ่เครียดแล้วเพิ่นว่า
ฝนตกแล้วแม่
มันฮ้อน
โอ้ย
เอาแล้วฉันบ่ต้องมาเนาะ
ฮอดแต่มื้อเช้าเปิดพัดลมขึ้นฮอดมื้อมา เช้า
จังมันจังไดมา
มีมือซีซอง ที่ได้ผ้าถุงงามถึงมือนี่ไหมบ่แม่ไม่มี
บ่แล้วสิ่งธรรมดา
บ่ กินทะเลให้มีแม่
ตัวเล่น
บ่
เอามาตัดเอา
ตัดไปบ่แม่
ตัดไป
ผ้า พื้นบ้านเฮานี่ผ้างามเนาะ
นี่เด้ บ่ออกเด้นี่ตัวนี้เด้นี่
ว้ายมันของแท้มันบ่ตกสีเด้
มัด
มาพุ่นใช้เชียงรายนี่ ไปสองมา หลานไปสองมา
สมัยตะกี้มีแต่ผ้าดีๆเนาะพี่น้องเพิ่นตำเอง
บ่ตรงสี
แม่น
อันสินซุ่มบ้าน ทางอันอำเภอสินตกสี แพงอยู่ตกสี มันตัดตรงแม่มันตัดสี
ผู้เฒ่าสมัยนี้ก็เฮ็ดบ่ได้แล้วรุ่นใหม่นี่ก็บ่ได้ตำแล้ว เจ้าเคยตำอยู่บ่ตาแซม
ผู้ใดบ่
เจ้าเคยตำหู
ตามอยู่ผ้าห่มแพรที่เฮาธรรมดามีบ่เป็นแล้วมีบ่
เอาผู้ใดสิไปตามบ่ห่ม นี่บ่เคยตาม
สาดเด้
ตาก็ตำ
จากไอ้นี่ก็เสีย
แล้วไผฉันตำงามๆเรามายืมมันฟืน
บ่งามบ่งามแต่ว่า
เรา เราเอามาให้สามผืนแม่แม่บ่แบบ
ว่ามันบ่ขี้ร้ายแน่
คือว่าล่ะเขาคนผู้ไทยนะเพิ่นเคยตำสมัยตะกี้ว่าฝีมือเพิ่นละเอียดดี
นี่ก็เสียเฮ็ดโคกเรื่องเจ้าแล้ว
เพิ่นไผ่ตีนมันไผ่กับเพียงกันดีดี
เบิดแล้ว ไปเบิด ตัดจืดแล้วก็
มันแล้วแต่เฮาตัดเนาะแม่เนาะคันเฮาไผ่ตีนมันเนาะ
อันนี้ คนแง่ก็ แง่เร็วเลย
ตำผู้เดียวเลยแม่บ่ได้ตำ
ทำสองคนนี่แม่
ตำผู้เดียวจังว่าบ่แล้วจักเทื่อ
สี่โมง
ตำจีสิ่งเนาะมันตำผู้เดียว
แม่ไม่ไปเฮ็ดโค้ง ไม่น่าเราตัก
ไว้ไปจ้างเขาเฮ็ด7 6 700แหม
นี่เขา
แต่
นะ
พ.ศ. 63พุ่นเด้ แพงปานนั้นไม้ ตานั่นเราเป็นช่างไม้
เจรเจ้าเจรเจ้า
เฮ็ด เดี๋ยวนี้แฮ่งสิแพง
บ่ได้จ้างแล้วผัวเฮ็ดให้เอง
โอ้ยปิ้ง
40
ปิ้งเฮามื้อนี้เฮาสิปิ้งบ่ล่ะฝนคือตกแท้
จักแล้ว
ทางท้องใส่ไข่แล่นดิบ่มีแนวกินเด้นี่มีแต่ไข่
แล้วสิมีบ่ได้มีหยังมา ไปแล้ว
เจ้าก็บ่เอามามื้อนี้
บ่มี
หมกเมิกก็ได้
เอาบ้านแหลมพี่น้องก็ตาก็ไปเชื่อไปที่จ้ำก็ไปซ้ำ
บ่ แล้วเป็นอีหยังล่ะ
เบาหวาน
โอ้ยอายุเราได้หลายปานใด
มันนอนอยู่โรงพยาบาลนี่10 กว่ามื้อเด้อ
อื
โรงพยาบาลน่ะเพิ่นห้อง
ม
ICU
โอ
มื้อนี้ก็สิได้เผาอยู่นะ
้ อืม
ชื่อ อุดร ตัวหก
แม่หญิงคือผู้ชายอะ
ยิ่ง
อายุเราได้จักปีแล้วก็67โอ้
67
ห่วย รุ่นอ้ายฉันแล้วฉันเกิด02
อืม
เอ้า คือรุ่นเดียวกันมันบ่เป็นหยังดอกว่ามันก็ไปคนละเทื่อเนาะ
เพิ่นชื่อเล่นชื่อเล่น ชื่อว่าอุดรชื่อว่าหกชื่อหลีชื่ออุดร
เอ้า กระตาจะบ่แม่คืองามแท้
เออ
เจ้าผู้ใดเฮ็ดให้เจ้านี่
แล้วเขาเจ้ามาตกสลากอยู่วัด
อืม
ไปซื้อเอา50 บาทอันซุมเจ้ามา
บูชาเอาติ
บ่ซื้อน้ำหมูบ่เอามา
นั่นแหล้วเพิ่นเอาไปแขวนไว้อยู่วัดบูชาเอาแล้วเพิ่นบอก
50 บาท
อืม จิกดิกจอกหลอกก็ หาชมไปเนาะ ของใช้ครัวเรือน อยากนอนบ่มื้อนี้ตื่นก่อนเวลาเด้นี่มื้อนี้ตี 2
ไอ้ 2:20เลย
เพราะว่าปวดท้องเหี่ยว
เพื่อกัน
ตี 2:10
รถออกมาก็ตี 3พอดี
ตั้งนาฬิกาไว้ตี 2 ครึ่ง ก็เลยได้ตื่นก่อนเวลาแต่ปานนั้นหมู่ก็มาก่อน
อาจจะนอนอีกมันก็สิ เมียสันเนาะมันก็ลุกขึ้น
ช่างดอกมันเคยอยู่เวลานี่ว่าแต่มันทันหมอดอก
ตั้งใจก็ตั้งใจ
ว่าแต่มันก่อนเวลาเนี่ยนะ ผู้เที่ยวหันอีก10 นาทีตี 5 <laughs> โอ้ย ทำไปซื้อรถใหม่แล้วไปจดทะเบียนใหม่ค่ะ
อืม
ไปเปลี่ยนทะเบียนใหม่แล้วเป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ เนาะ
เป็นจั่งใด
เพิ่นลืมเด้
<laughs> เขาก็ปรับ
<laughs> ยายว่าเสียน้อยเสียยากก็ไปเพิ่นไปเสียมากมันก็มาคิดเบิ่งแล้วมันก็นี่อยู่เดะล่ะมัน เขาก็สิปรับ เท่าใดล่ะได้ยินเพิ่นว่ามัน 500 บัดนี้ก็ไปเปลี่ยนทะเบียนใหม่ค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นก็สิ
บ่ อืม โอ้ มันหอมก็บ่ได้เอามานำ
3,000 แล้วเจ้า
มันหอมก็บ่ได้เอามานำ ไปตลาดล่ะ
ว้าย ไปตลาดว่าซั่นเพิ่นสิย่างไปจั่งใด
อืม
วันที่17ติเพิ่นใหญ่เข้าอีกบ่
อืม
เขาเอิ้นเข้าหยังฮึ
ข้าวสาก
เป็นข้าวสาก17เด้เนาะวันอาทิตย์
อาทิตย์เฮา มาแจ้ง ที่จริงเฮาไปวัดแจ้งอยู่วัดแม่นบ่แจ้งอยู่
กันนั่นล่ะก็จังว่ามันเฮา
แจ้ง
ก็พายเฮาก็ย้ายเข้าคือเก่าบ่
ได้เขาอันสากนั่น
เออเฮาก็ย้ายอยู่เรือนเฮาก็ได้ดอกแม่นบ่
บ่มีผู้ใหญ่ให้แล้ว
เอาย้ายก่อนแล้วเฮาก็มาล่ะเนาะ
จ้ะ เฮาก็ต้องไปสูตรก่อนล่ะเนาะ
โอ้ย ก็สิไป
เฮาเอาไปให้พระเพิ่นสูตรแล้วเฮาก็จัง
แม่นแต่ว่าเฮาก็เฮ็ด
เฮาอันนั้นเฮ็ดเอาได้
มันก็สิต้องถูกต้องตามหลักติ
อืม
เอาไม่ต้องเสียสละ
ห้องน้ำ
ของน้ำ ก็สร้างก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะแต่ว่าคันสิไปวัดมัน สิมาทันบ่ล่ะนาย
มันก็บ่ทันแหล้ว
นั่นแหละ
ทันแต่ตี3พระก็ สิอันบ่ได้บิณฑบาตแล้วเนาะเพิ่นก็สิอันใส่อยู่วัดเนาะ
อ๋อ
บ่วัดบ่พื้นวัดป่าฉันว่าคันแม่นฉันสิกลับ
ห่อข้าวต้มวันอัน เสาร์บ่
มัน เออวันเสาร์
วันเสาร์ไปห่ออยู่ข้าวต้มแต่ว่าเราบ่ได้ไปวัดเพราะว่าเรามาแจ้งเนาะลูกมาหลานเรามื้อนี้
เสาร์ 16
มาอีกแล้วโอ้
บ่ได้
คันแม่นฉันไป คันแม่นฉันมาส่งยายแล้วฉันกลับไปบัดนี้มันยาคูซั่วเพิ่นสิลงศาลานู่นนี่นั่น2 โมงกว่าย้านมันบ่ทัน
2 โมงนี่เพิ่นก็ทันได้ฉันข้าวเดะเพราะว่าหลายคนหลายอันตัวกิจ่กรรมเพิ่นสิแล้วเออ
นั่นแหล้ว แม น 3 โมงพู้น
มันสิแล้วกิจกรรมอันนั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นสิบ่ฉัน
ที่เพิ่นสวดโดนเด้บัดนี้
เปิดพระ
นู่นนี่นั่นอีก มันก็สิแต่ยายอยู่เรือนนั่นแหล้วเฮ็ดอิหยังก็ นั่นเอาสร้างเถาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อ้ายไปอยู่แหล้วเราบ่ได้แต่งไปล่ะอ้ายฉันก็ว่าเออไผฉันคือบ่แต่งไปเห็น บรรพบุรุษพ่อแม่เพิ่นก็สิย้ายอยู่เรือนว่าซั่นเถาะเอ้าเรื่องของเขา <laughs>
ว่า
ว้ายน้ำท่วมทั้ง เพชรบูรณ์ทั้งสิใดตะลิโตนแม่จำแม่เจิมไปทั้งผุนเชียงใหม่ จมน้ำก็มี ซุมอพยพ โอ้ย นี่มันตีนภูตีนผา มานั่งเล่นเนาะพี่น้อง <laughs> จะเอาวันปุ๋ยท่านมาพับกับจังใดอยู่ มันถึงสิออกพรรษาแล้วเพื่อได้เอาไป ปุ๋ยน้ำโฮมหมู่
เออแม่คือเป็นจั่งซั้น สิ้นแม่ สิ้นคือวงโคโลอยู่ทางดากแม่ เออ
ใส่กางเกงอยู่ดอกติ
ให้อยู่ผู้เฒ่าแต่กี้เป็นจั่งซั้นล่ะเนาะแม่ มาเห็นยายอยู่เรือนนะนุ่งซิ่น
เออ สาวสว่างเห็นอยู่บ่
หืม
เห็นเฟซอันเขาจับนายกบ้านท่าอยู่
โอ้ที่ว่าอันนั้นน่ะบ่
นักกีฬา บ้าน เห็นทั่วประเทศไทย
บ่บ่เห็น บ่เห็น
อ่ะ แม่เห็น เขาขึ้นไปเทิง ทำงานเลย
บ่รู้จักปานนั้น
เพิ่น เออ
บ่ได้เบิ่งในรูปบ่ได้
ของเขาก็ สืบสวนอยู่เทิงห้องทำงานเพิ่นนั่นเทศบาล
เขาถ่ายทำ
ไปสืบสวนว่า ก็เปิดแฟ้มเปิดสมุดเบิ่งอันในอันผู้เพิ่นจะจับร้องกัน ว่ากันผู้ใหญ่วันว่า ไม่เกี่ยวข้องหยังกับผม เนี่ยผมขายของผมก็รับเงินขายของเขา ว่ากันอันว่าหมู่เพิ่นว่า จับกุมมาตั้งแต่อำเภอสำดาว เขาประกันไว้อยู่
ยังว่า
หลอกเงิน เอาเงินคนงานแบบว่าเขาบ่ทันพอสิออกไปเขาออกเอาเงินคนใหม่นี่แหม เงินเขาใหม่แหม
อืม
อยากได้เงิน ได้เงินใหม่ เงินเก่าเขาบ่ทันสิ
แต่ค่าหัวเขา
เขาก็เครียด เขาก็เครียดเขา ว่าคือจั่งใดล่ะเนาะเราก็บ่รู้จัก
อืม
เฒ่าแล้วบ่เฮ็ดแล้ว
<laughs> พี่อยู่ทั้งพี่แม่
เข้ากล้องนำแหน่
<laughs> เขาก็เขาจบเจือนะไปโพงสั่นเขาสิว่าพี่หลอก
เอาพี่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 มานั่งพี่พี่พี่มา
มานั่งพี่แม่
พี่พี่มันจังนี่พี่
มาเบิ่งจบเจือเขาสิว่าผู้ใดมาโผล่หน้าสั่นเขาสิว่าพี่หลอกเด้มันยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เด้
เนาะ พี่หลอกนะ
มันบ่โผล่บ่
แม่ตินพี่น้อง
อืม
คุณแม่ตินคนสวย
อืม เขาแม่บ่สวยเลย
<laughs>
เฒ่าแล้วก็ โอ้ยจั่งซี้
เป็นแว่นอยู่นะเจ้าอย่าเบิ่งเจ้าของเจ้าก็ เขากดเข้าไปเบิ่งล่ะเจ้าก็เป็นแว่นอยู่ล่ะ นั่นน่ะ
เป็นนั่นนะพูดลืม บ่ได้ทาอิหยัง
เป็นแว่นสมวัยนี่แหล้วเนาะแม่เนาะ
มื้อวาน
ก็มานั่งอยู่จั่งซี้แหล้วจักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
มื้อวานนี่ ไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดเนาะ
ไผ
พา
โอ้
หมอนั่นล่ะไปหมอนัดเจาะเลือด
หมอนัดบ่ อยู่ไสสว่างเฮานี่
อยู่บ่อนช่องดาวเขาเอาผลเลือดมาให้
ของตัวอ๋อ
อยู่วันอังคาร
อืม
อืมอืมอืม
คนนะคนหลายคนเนาะตัวหนึ่งมา มานั่งท่าหมอเลือดอาบน้ำมาทาแป้งว่ามันตกถังแก๊ส สวยพิลึกเนาะคิดว่า
<laughs>
บ้านไหนล่ะ
จักคนบ้านไหนล่ะนั่งเดี๋ยว
บ่แม่นคนบ่
คนอำเภอส่องดาวล่ะแต่ว่าจักอยู่ไส
บ่เห็นนะต่างคนต่างมาน่ะเออ
อืม
ว่ามันคนบ่พอ
บัดนี้
ทาแป้งคัก
มาอีกผู้สองนั่นยายนั่นก็นั่งแถวเดียวกันนั่นล่ะ
อื
รุ่นๆแม่นี่ล่ะอันนั้นก็ทากระดกกระเดี้ยยายอันนั้นก็ได้อาบ
ม
ทา
น้ำมาเมื่อยทาแป้งนั่นแหละ
อืม
ปะแป้ง
ทาก็ทาเออ
อืม
บ่หมดเลยข้าวดาราก็ท่ารับเปิ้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 บหมดเลยผู้เฒ่า
เออ
รุ่นแม่นี่นะโอ้ผู้เฒ่า
บ่กล้า
อาบน้ำมาใหม่ๆเด้อนี่เนาะซั่นดอกทาแป้งกลัวหลายบ่มันทาพิลึกพิโลนแหม
บ่กล้าเฮ็ด
เพิ่นอยากหัวโอ้ผู้เฒ่าก็เป็นเนาะเออ
ผู้สะอาดก็สะอาดคักผู้บ่สะอาดก็บ่สะอาดคัก
เออก็สิว่า หอมคักแน่เนาะซั่นดอก
ว่า
ผู้ชายก็เอา อันนี้ตั้งว่ามันตกทางแป้งก็ได้โอ้ไปนำเสียอันนั้น
ไอ้บ้านรอนนั่นล่ะ
จักบ้านใดล่ะจัก
บ้าน
คน
ในบ้านช่องดาว
รอนั่น
คนมาแต่คนบ่
นะทางบ้าน
บ้านตังติวบ้าน
คือกันเนาะยายเออแถวบ้าน
ก็น่ะ
อำเภอแถวนั้นเนาะ
โนนสะอาด
คนเฮา
เพิ่นฟ้าวติเนาะ
บ่ก็ทาพิลึกโพด
<laughs> เออนั่นล่ะเพิ่นฟ้าวซั่นดอกเพิ่
เจ้าท่า
อืม
นโอ๊ยอัน
คือเติมแท้เว้ยเด้อ
อืมก็เคยทาสิว่าร้อนนะสิร้อนแล้วสิทาแป้งเย็นๆนะก็
เจ้าละเขาแล้วนี่นอนได้บัด
อืม
ว่า
มาแต่สวนยางใหม่ๆ
สิแม่น ว่าทาก็ทาพิลึกโพดซั่นดอก
เอ้า
คนเฮาแต่ละคนบ่คือกัน
มกเป็นไม้น้อยไปก็ได้
เอาซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงนี่ล่ะก็สิมานั่ง
ย่านคนบ่อยาก
พูดคุยก็ได้ ตามผู้ใดก็ตามอัธยาศัยพี่น้องมันก็บ่ได้ไปไสก็เลยมานั่งอยู่นี่พี่น้องผู้นอนก็นอนผู้นั่งก็นั่งขออนุญาต
เป็นไงได้ปลาคอใหญ่ สาวสว่าง
จ้ะ
เป็นไงได้ปลาข้อโลมันเป็นมกมาให้กินนะ
โอ้ยจักสิเอามาแต่ไสล่ะแม่
ซื้อ
บ้านเจ้าแฮ่งบ่อึด
โอ้ยอึดอึด
อึดจั่งใด อึดอันมันบ่มีฝายมีเอ่ย
สั่งซื้อให้มันสุดใจก็สิได้ เพราะว่า
โอ้ยแม่นอยู่มื้อนั้นไปอันนั้น ไปส่งหลาน ลัดไปทางบ้านอันนี้นะ ม่วงไข่ผาขาวไปหั่นน่ะ เขาบ้านดอนบ้านดอนยะนางไปหั่นเขารถพอดีท่วม บ่าย3 โมงกว่าสิ4 โมงเขาหมกขายแหม
อืม
มื้อนั้นฝนตกก่อนหน้านั้น เขาสิไปได้ปลามาปลาซิว ปลาซิวพอดีพอดีน้อยๆ
เออปลาซิวแซ่บ
ปลาซิวหมัดบ่
บ่ปลาซิวหางแดงมันแซ่บปลาซิวอันเฮา
บ่แม่นหางแดงเด้
ปลาซิวใหญ่ปลาซิวยาวมันขมกับบ่เด็ดหัว
บ่ขมมันยังตัวน้อยอยู่ อันเคยหมกแล้วก็ยำเบิ่งแซ่บๆหมกละ10จอดซื้อ
อืม
แล้วซื้อ7หมกก็ไปฝากอัน ไปฝากหลานยายลัดไปบ้านปะโลบ้านนะมื้อนั้น
อืม
ยังเหลือหมกหนึ่งอยู่ก็จะไปอุ่นให้ยายนี่ละเมื่อน่ะบัดนี้อ้ายไปจังหันมาแล้วไปได้หมกปลาซิวหางแดงมาบาดนี่สองหมก มันฝนตกเล็งเนาะ ปลาซิวมันมีปลาลูกคอกปลาซิว ปลาซิวหางแดง
ลงตรง
อืมได้จำย้อนอยู่ อยู่นาเจ้าของบ่ได้มีแล้ว มันจักไปไสหมดเหรอตะกี้ยังฉันเคยสอนเทื่อนึงได้ปลาลูกคอก ยุบยับยุบยับอยู่ อยู่ใต้ต้นบักม่วง
อืม
<laughs> มันไปเซาฮ่มอยู่หั่นนะ น้ำผัดพอเลยตะตุ่มขึ้นไป ฟ้าฮ้องอีกแล้วแม่เอ้ย พายุอิหยังก็เขาว่า
มันบ่ว่าลูกใหม่เด้ ตัวใหม่
บ่แม่นนั่น บ่แม่นลูกเก่าลูกใหม่มาบัดนี้
เออ คือว่าจั่งใดเด้
จั่งว่า มันหลายพายุหลาย มันก็จำบ่ทัน <laughs> นั่งเล่นนั่งพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้นอนก็นอนแล้วกัน มาแต่เช้าเหมือนเก่าเช่นเดิม บ่มีแม่ค้าแม่ขายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ห้องพักญาติ สิได้ไปหาซื้ออยู่หน้าโรงพยาบาล ข้างโรงพยาบาลพุ้นล่ะ กับข้าวกับน้ำปิ้งไก่ มันยังแต่เช้าอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ยังบ่ปิ้ง ขี้คร้านไปตลาดนี่แหล้ว ฝนก็สิตก หม่องจอดรถก็อึด เอ้า พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอพี่น้อง พอได้หายคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอฝากเด้อพี่น้องจ๋า สาวสว่างคนอีสานเด้อ เอา มื้อนี้กะสวัสดีจ้า